มากันที่อีกหนึ่งข่าวกันบ้างใครที่เป็นแฟน เคป๊อป มาตั้งแต่ยุคแรกๆเนี่ยต้องไม่ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะคิมคิบอมนั่นเองเป็นอดีตสมาชิกของวง Super Junior วันนี้เขาจะมาไขข้อข้องใจกันนะคะว่าทำไมเขาถึงลาออกจากวงค่ะ คิมคิบอมค่ะอดีตสมาชิกแห่งวง Super Junior ได้พูดคุยกับ Heechul นะคะผ่านทาง Channel YouTube ค่ะโดยหัวข้อสนทนาก็มีอยู่หลายเรื่องเลยทีเดียวแต่ว่าหัวข้อที่น่าสนใจที่สุดและแฟนๆก็ตั้งใจฟังมากที่สุดนะคะก็คือการที่คิมคิบอมได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่ทำให้ตัวเขานั้นตัดสินใจลาออกจากวง Super Junior โดยการลาออกจากวงของคิบอมนะคะแม้กระทั่งตัว Heechul เองเนี่ยก็ยังอยากรู้เลยค่ะซึ่งหนุ่ม Heechul ก็ถามคิบอมไปอย่างตรงไปตรงมาเลยนะคะว่านายเนี่ยถูกใครในวงแกล้งหรือเปล่าหรือว่ามีใครในวงทำให้นายรู้สึกอับอายจนไม่อยากที่จะอยู่ในวงอีกต่อไปหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่ Heechul ถามนั้นนะคะก็ไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้คิมคิบอมนั้นตัดสินใจออกจากวงค่ะแต่ว่าเป็นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยแหละที่ไม่พอใจในความสามารถทางการร้องเพลงของตัวเองต่างหากค่ะซึ่งคิบอมก็บอกนะคะว่าฉันถึงขั้นคิดอยากจะตายเลยนะในตอนนั้นน่ะเพราะฉันอายมากถึงขั้นไปปรึกษากับทางผู้ใหญ่ให้ลบเสียงร้องของฉันออกจากเพลงทั้งหมดของวงทิ้งไปซะหลังจากนั้นฉันก็เลยไปบอกกับทางผู้ใหญ่ของค่ายว่าฉันจะขอลาออกจากวงเพราะความสามารถทางด้านการร้องเพลงของฉันเนี่ยไม่ดีมากพอฉันก็แค่ไม่อยากร้องเพลงแล้วก็อยากจะโฟกัสเวลาที่มีหลังจากออกไปจากวงไปเพื่องานแสดงแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าในช่วงที่อยู่ในวงซูเปอร์จูเนียร์ฉันก็มีทั้งช่วงเวลาที่ดีมากๆที่จะไม่มีวันลืมเลยแต่ช่วงเวลาแย่ๆเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ ในระหว่างการสนทนาของ Heechul แล้วก็คิมคิบอมนะคะ Heechul ก็ได้บอกกับแฟนๆว่าจริงๆแล้วทั้งตัวเขาแล้วก็คิมคิบอมเนี่ยเกือบจะออกจากวงพร้อมๆกันในปี สองพันห้า อยู่แล้วค่ะแต่ว่าการโปรโมทกิจกรรมต่างๆของวงในปี สองพันห้า นั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีก็เลยส่งผลให้ทั้งคู่ยังคงเป็นสมาชิกวงต่อไปโดย Heechul นะคะเป็นสมาชิกของวง Super Junior มาจนถึงปัจจุบันส่วนทางด้านของคิบอมนั้นก็ได้ลาออกจากวงหลังจากที่ทางวงนั้นปล่อยอัลบั้มชุดสามที่มีชื่อว่า Sorry Sorry ออกมาในปี สองพันเก้า นั่นเองค่ะ แฟนๆก็หายข้องใจกันแล้วนะคะแต่ว่าสำหรับใครที่คิดถึงเนี่ยก็ลองไปดู YouTube ย้อนหลังคลิปนี้ได้นะคะ